ท่านประธานที่เคารพ กับผมเทพไทเสนพงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ ขออนุญาตท่านประธานเพื่อจะอภิปราย ตั้งข้อสังเกตและสะท้อนปัญหาพรก.กู้เงินที่รัฐบาลเสนอมา3ฉบับ แต่ว่าผมจะขออนุญาต อภิปราย เพียงฉบับเดียวคือพรก.เงินกู้1 ล้านล้านบาท ใน2ส่วน นะครับ ซึ่งส่วนแรกก็คือเรื่องการเยียวยาเกี่ยวกับการชดเชย ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน แล้วก็ส่วนที่2คือ การแผนงานการทางการแพทย์และสาธารณสุข ต้องเรียนกับท่านประธานเลยนะครับว่าพรก.ของรัฐบาลที่เสนอมาทั้ง3ฉบับ ผมก็เชื่อว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ทุกคนก็คงจะให้ความเห็นชอบ คงจะไม่มีใครที่จะปฏิเสธเรื่องความจำเป็น ของรัฐบาลที่จะกู้เงินในครั้งนี้ แล้วก็ต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนกันทุกคน ถ้ารัฐบาลจะมีนโยบาย ที่จะเยียวยาพี่น้อง ประชาชนที่เดือดร้อนผมต้องเรียนนะครับว่า ผมได้พูดเรื่องนี้มาเป็นเวลา2 เดือนเต็ม เกี่ยวกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเรื่องโควิดนะครับท่านประธาน ไม่เคยพูดเรื่องการเมืองไม่เคยพูดเรื่องประเด็นอื่นเลย แต่ว่าสิ่งที่พูดไปก็ ไม่ได้รับคำตอบ จากรัฐบาลและก็ไม่แน่ใจว่ารัฐบาลจะได้ รับฟังหรือเปล่าก็ถือโอกาสสะท้อนปัญหาแทนพี่น้องประชาชน ผ่านสภาแห่งนี้ไปยังนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ถ้าพูดถึงแผนการเยียวยาของรัฐบาลรัฐบาลคิด เรื่องการเยียวยาในระบบออนไลน์ ถ้าดูจาก ข้อมูลจากผอ.สำนักงานเศรษฐกิจการคลังท่านก็บอกว่า มีคนลงทะเบียน 28 ล้านคน ล่าสุดนะครับเริ่มต้นก็คิดถึง 3 ล้านคน ขยับมาเป็น 9 ล้านคน มาเป็น 14 ล้านคนแล้วก็มาเป็น 16 ล้านคน เพราะฉะนั้น จะมียอด คนลงทะเบียนออนไลน์ 16 ล้านคนที่ต้องเยียวยาเกษตรกรที่เป็นรายครัวเรือน ก็ เยียวยา 10 ล้าน แล้วก็รัฐบาลก็ยังพูดถึงกลุ่มที่จะต้องเยียวยาอีกประมาณอีก 4 กลุ่มคือกลุ่มเปราะบางอีก 13 ล้านกลุ่มผู้มีรายได้น้อย 2.4 ล้านกลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จ 1.7 ล้านกลุ่มได้รับผลกระทบจากการฉุกเฉิน 1 ล้านคน รวมทั้งหมดยอดทั้งหมด 44.1 ล้านคนครับท่านประธาน ซึ่งอาจการเยียวยาอาจจะไม่เท่ากันเลยครับบางกลุ่มอาจจะไม่ได้ถึง 3,000 บาทแต่นี่คือตัวเลขที่รัฐบาลต้องเยียวยา 44 ล้านคน ผมก็ถามกับรัฐบาลว่าทำไมรัฐบาลเลือกวิธีการ เยียวยาผ่านการลงทะเบียน ฟังคำชี้แจงจากรัฐบาลเมื่อวาน ก็บอกว่าเป็นปัญหาเรื่องความแก้ปัญหาเรื่องความแออัดของคน งบประมาณมีน้อยไม่เพียงพอ ถ้าหากว่าจะสุ่มหรือจะอภิ เยียวยาทั่วหน้าก็คนรวยก็จะได้รับสิทธิเท่ากับ คนจน แต่ว่าในที่สุดผอ.สำนักงานเศรษฐกิจการคลังท่านบอกว่าต้องยอมรับว่าคนเข้าไม่ถึงการลงทะเบียนระบบออนไลน์จริงๆ และก็คงจะหาหนทางที่จะช่วยเหลือคนจำนวนนี้อีกต่อไป ผมก็ต้องเรียนท่านประธานว่า จำนวนตัวเลข 44 ล้านคนเนี่ยไม่ต่างอะไรกับการเยียวยาทั่วหน้าเลยครับท่านประธาน ผมต้องเรียนกับท่านประธานว่าผมเสนอวิธีการเยียวยาแบบ จ่ายแบบครัวเรือน ทุกครัวเรือนซึ่งมีทั้งหมด 21.4 ล้านครัวเรือน ผมตัดข้าราชการออกไปพนักงานรัฐวิสาหกิจออกไปคนมีฐานะออกไป 25% เหลือ 15 ล้านครัวเรือน ถ้าจะจ่ายแบบอายุ 18 ปีขึ้นไป มีทั้งหมด 51 ล้านคน และเป็นคนที่มีเงินฝากในธนาคารไม่เกิน 100,000 บาทที่ควรจะเยียวยาผมตัดให้เลย 50% 25 ล้านคน ดูตัวเลขที่ผมเสนอทั้งสองตัวเลขนี้ครับท่านประธาน ผมคิดว่ามีจำนวนน้อยกว่าแล้วก็ใช้เงินน้อยกว่าที่รัฐบาลจะเยียวยา แต่ว่ารัฐบาลที่จะเลือกที่จะเยียวยา แบบออนไลน์แล้วก็มีปัญหา ผมต้องเรียนท่านประธานว่าที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าผมรับปากกับพี่น้องประชาชนว่าจะสะท้อนปัญหานี้กับรัฐบาลผมรู้ว่ามันแก้ไขอะไรแล้วไม่ได้หรอกครับท่านประธาน เพราะว่ากระบวนการมันมาไกลแล้ว ภาษิตโบราณก็เรียกว่าผีถึงป่าช้าแล้ว ไม่ฝังก็เผาเท่านั้นแหละครับโครงการนี้ก็เช่นเดียวกันแต่พูดไว้ให้เป็นหลักฐานให้บันทึกไว้แล้วก็ให้รัฐบาลได้รู้ว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาเข้าไม่ถึงระบบออนไลน์จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นการเยียวยาของรัฐบาลในวันนี้ต้องยอมรับว่าไม่ทั่วถึงไม่ครอบคลุมไม่เป็นธรรมเหลื่อมล้ำแล้วก็บางบ้านก็ ไม่ได้รับการเยียวยาเลยบางบ้านก็ 4-5 คนได้รับ ทุกคนนะครับล่าช้าไม่ทันการ2 เดือนยังไม่จบสิ้นถ้าใช้วิธีการของผมผมเชื่อว่า7 วันจบนะครับเพราะเรามีข้อมูลพร้อมนะครับคนหาเช้ากินค่ำก็เลยเดือดร้อน ผมคิดว่าเป็นความผิดพลาดจากการประเมินตัวเลขการเยียวยาของรัฐบาลที่ประเมินเริ่มต้น3 ล้านและตอนนี้ก็เลยไหลมาเป็น44 ล้านคน ผมต้องเรียนว่าทำไมรัฐบาลเลือกแบบนี้คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นวิธีการทางการตลาดของรัฐบาลหรือไม่ ทำอะไรง่ายๆเนี่ยมันไม่มีคุณค่าทำอะไรยากๆเนี่ยชาวบ้านจำได้และมันจะมีบุญคุณกับชาวบ้าน ส่วนที่สองที่ผมอยากจะพูดเรื่องการ ด้านสาธารณสุข ต้องเรียนกับท่านประธานว่าหลายคนชื่นชมอสมรพสต และผมดูแผนงานการ ดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับ การแพทย์และสาธารณสุข ผมเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับรพสตและก็อสมครับท่านประธานรพสตต้องยอมรับว่าเรายกระดับมาจาก ศูนย์อนามัยในรัฐบาลอภิสิทธิ์อสมก็เช่นเดียวกันครับท่านประธานครับวันนี้รพสตเป็นโรงพยาบาลปฐมภูมิไม่มีแพทย์ผมอยากให้รัฐบาลคิดเรื่องมีแพทย์วิชาชีพประจำ นะครับอุปกรณ์เตียงคนไข้ที่ปรับระดับได้รถส่งผู้ป่วยนะครับแล้วก็ปรับปรุงให้เป็นโรงพยาบาลมาตรฐาน1ตำบล1โรงพยาบาล ส่วนอสมก็ต้องเรียนกับท่านประธานว่าเริ่มต้นจากค่าตอบแทน600บาท วันนี้รัฐบาลชุดนี้เพิ่มไป400บาท ผมเสนอ ว่าอยากจะให้รัฐบาลตอบแทนไม่ใช่ค่าป่วยการนะครับท่านประธานเป็นค่าตอบแทนค่าป่วยการคือเป็นช่วงๆตอบแทนก็คือว่าต้องให้ ค่าตอบแทนเป็นรายเดือนก็คือผมเสนอไป 1,500 บาท ซึ่งผมคิดว่าไม่มากสำหรับ จำนวนเงินที่จะให้กับอสมทั่วประเทศ 1,040,000 คน และจะไม่เป็นภาระงบประมาณของรัฐบาล ในการที่จะจ่ายให้กับอสมเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าอสมเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้และสมาชิกที่อภิปรายที่ผ่านมาทุกคนก็ชื่นชมอสมแต่ว่าชื่นชมเปล่าๆโดยไม่ปูนบำเหน็จให้เขาผมก็คิดว่าเราก็จะใจจืดใจดำเกินไปผมอยากจะเรียนท่านประธานฝากไปท่านนายกนะครับว่าจริงๆอสมเป็นด่านหน้า ทหาร เวลาไปรบชนะศึกกลับมา ได้เหรียญตราได้ปูนบำเหน็จอสมเที่ยวนี้ชนะโควิดมาเนี่ยผมก็คิดว่าอยากจะให้ นายกรัฐมนตรีรัฐบาลได้ปรับค่าตอบแทนให้กับอสมด้วยนะครับ ผมต้องเรียนกับท่านประธานว่า งบประมาณทั้งหมด 1.9 ล้านล้านของพรกฉบับนี้ผมสนับสนุนที่จะ แนวความคิดที่จะให้สภาแห่งนี้ได้ตั้งคณะกรรมาธิการตรวจสอบเรื่องการใช้เงินของพรกทั้ง3ฉบับ ก็ต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเราก็เคยมี บทเรียนและเราเคยมีแนวปฏิบัติในการตรวจสอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการเงินกู้มิยาสว่าแพลนในสมัยของรัฐบาลท่านชวนหลีกภัยเราก็ตั้งคณะกรรมาธิการตรวจสอบเช่นเดียวกันครั้งนี้ก็ต้องยอมรับนะครับท่านประธานว่าเงินมันจำนวนมหาศาล แล้วก็ต้องยอมรับอีกว่ามันมีฝูงปลิงฝูงเหลือบฝูงอีแร้งเนี่ยจำนวนเยอะที่จะรอยคอยถึงไอ้งบประมาณก้อนนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าถ้าเราตั้งกรรมาธิการขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อที่จะช่วยกันทำงานช่วยกันตรวจสอบลำพังนายกรัฐมนตรีท่านเดียวผมคิดว่าไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้อย่างทั่วถึงเพราะฉะนั้นจึงอยากจะเรียนกับท่านประธานว่าก้อนใหญ่แบบนี้ถ้าเราไม่มีมาตรการอะไรที่จะมาควบคุม มันก็หวานคอแรงนะครับท่านประธานผมฝากกับท่านประธานไว้ว่าเรื่องนี้ผมสนับสนุนที่จะให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบการใช้เงินของพรก กู้เงินทั้ง3ฉบับครับขอบคุณครับท่านประธานครับ